กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี อาร์ วี Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมตื่นเต้นมากโคตรตื่นเต้นเลยนะครับเพราะว่าแทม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 นี่เลยครับผมกับคอบวกสิบสี่ตัวมือ เฮ้ยผมไม่ได้ซื้อมานะแต่ผมยืมเขามาตีนั่นเองครับใช่คุณฟังไม่ผิดครับผมยืมเขามาตีนะครับเพราะว่าผมมีกระแตก ชมพูนั่นเองครับ ถูกต้องแล้ว ขออธิบายคร่าวๆนะครับผมถ้าผมตีติดนะครับผมจะได้มูลค่าน่าจะเป็นหมื่นนะครับน่าจะเป็นหมื่นบาทเพราะว่าคอสิบสี่เดี๋ยวถ้าสมมติผมตีติดเดี๋ยวผมตีต่อเขาไว้ผมน่าจะซื้อประมาณหมื่นสามนะครับสำหรับคอสี่แต่ถ้าแตกเนี่ยผมจะเสียกันแตกชมพูไปอันหนึ่งก็คือถ้ามูลค่าตอนนี้อยู่ สามพันห้าร้อย สี่พัน นะครับ สำหรับคนที่รับตีนะ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าน่าเสี่ยงไหมก็น่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก่อนที่เราจะตีเขาเรียกว่าบอสแล้วกันนะครับคอสิบสี่นี่คือบอสเลยนะครับเรามี ผ้าคลุมสิบเอ็ดนะครับผมขึ้นสิบสอง costume นะครับเจ็ดขึ้นแปดและคอสิบเอ็ดขึ้นสิบสองเราเตรียมกันแตกมาหมดแล้ว สี่คลิกถ้ากูไม่โตเลยก็เจอกันในกลุ่มนะครับพูดตรงว่าเจอกันในกลุ่มเลยนะครับประกาศขายตัว ดี เอ็ม สิบเอ็ดบาทนั่นเองนะครับถ้าตีไม่ติดขึ้นมานะ เหนื่อยวะ ไป ทุกคนแล้วเราก็ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
งั้นเรามาตีแล้วกันนะครับผมตาม feeling ล้วนๆไม่มี step ไม่มี step ใดๆทั้งสิ้นนะครับ step เดียวที่จะมีก็คือแมนยูห้าพันอ่ะแน่ไม่ใช่ไปแล้วก็หัวกันเลยทีละชิ้นทีละชิ้นครับผมไปลุย จะเอ๋แต่มันมาไวเกินไปหรือเปล่า ตกใจนึกว่าแต้มมันมาไว ทีละชิ้นสองชิ้นนะครับเดี๋ยวเราลองเช็ค rate ดูก่อนว่า rate ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แต่ถามว่าตีเอาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ตีดาบแดงก็ไม่รู้จะตีเอาอะไรเหมือนกันนะครับหินโคตรแพงเลย
A few moments later.
มา ได้เวลาชิ้นแรกแล้วนะครับผม ชิ้นแรกถ้าได้นี่คือเติบโตนะคือเราขอสี่คลิกอะชิ้นไหนก็ได้แม่งเติบโตหมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีตัวแป๊บนี่รีตัวแป๊บมีส่งมีสูตรมีเสิร์ชด้วยนะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บ กดชิ้นแรกที่เราจะตีก็คือจะเป็นคอ ก่อนเลยนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วก็สิบสองครับ แตก แต้มไปพันหกครับ เราอยากได้ ขอตูม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เรียบร้อย แตกไอ้เชี่ย โอ้ยรัวๆเลยวะ สิบสองครับ พระคุมสิบสองครับผม ถือว่าไม่ได้แย่แต่ปัญหาตอนนี้คือ ถ้าของชิ้นต่อไปเราต้องขึ้น คอและแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุมเราขึ้นสิบสองมาเนี่ยผมว่ามันก็มูลค่าค่อนข้างจะประมาณหนึ่งแล้วนะผมว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็เติบโตแล้วนะครับเติบโตแล้วนะครับนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้จะแตกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราทำดีสุดแล้วนะครับผมแล้วเราก็ ไปลุยกันต่อครับ เราได้แล้ว ตอนนี้แต้มเรา แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่พอดีว่าตัวรอง เรามีแต้มตีบวกจากตัวรองยังไงล่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่แต้มนะครับ แต่เราจะกดให้หมดเลยนั่นเองนะครับผม ยังไงเราก็ชิ้นนี้แหละ หวังผล แล้วเราก็กดกันเลยครับผม แล้วเราตอนนี้แต้มขึ้นมาทั้งหมดเป็น หกหมื่นเก้าพันสองร้อย กับ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช็ดแค่ห้าสิบห้าสิบเลยนะไอ้เหี้ยขอให้ติดเธอ ขอให้ติดเธอนะ ขอให้ติดเธอสาคูเก้าเก้าไอ้เหี้ย ใส่กันแตกครับ จ้าอาบะจะติงจาอาบะจะติงจาอาบะจะติงจาเฮ้เฮ้จ้าอาบะจะติงจาอาบะจะติงจาอาบะจะติงจา ห้า สี่ สาม สอง ไปครับ ไอ้เหี้ยคอติดสิบ ผมได้กันแตกสามเฮ้ย กู ไอ้เหี้ยโคตรดีใจผมบอกเลยคอสิบห้าคือหายากมากกันแตกผมมาสามอันแล้วกันแตกเทพของจริงอันนี้บอกตรงว่าทำให้ผมได้เงินมาหลักประมาณน่าจะ สามหมื่น บาทเลยครับสำหรับกันแตกชมพูวันนี้ผมกราบขอบพระคุณมากสำหรับกันแตกชมพูครับผมไป ขอบคุณมากครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับผมแล้วแล้ววันนี้เราได้มูลค่าหมื่นกว่าบาทครับผมต้องมา บายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันนะจุ้ย Yeah.